บอสนกหมอลำเสียงวิหก พ่อจ๋าของน้องอาอาย ทนบ่ไหวค่ะ เมื่อเห็นลูกสาวไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจนได้ออกมาโพสต์กับแฟนคลับแบบนี้ค่ะพี่น้องอ่ะมื้อนี้เฮามาอัปเดตข่าวสารของน้องอาอายสกุณาพรดีกว่าค่ะพี่น้องวันนี้ก็ถึงแล้วก็เป็นวันที่น้องไปขึ้นรับเชิญค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกใน EP ที่ 20 ค่ะพี่น้อง บอสนุเป็นคนพาไปยานุเป็นคนพาไป อีหลาตื่นเต้นหลายค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปน้องอาอายที่ได้ฝากเสียงแจ้วๆหวานๆให้พี่น้องได้ฟังละกะ ฝากถึง FC ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะพี่น้องอาไปฟังกันค่ะ น้องเพิ่นตื่นเต้นหลายจนสั่นเบิดว่าซั่นนี่ค่ะพี่น้อง
สวัสดี
ฟังคลิปนี้ก่อนนะ
ค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะพี่ลาขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ของโตเกียวมิวสิกอีหลาตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะ
วันนี้
อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ
เนี่ยน้องอายก็ฝากเสียงแจ้วแจ้วแล้วทีนี้ก็ไปถึงแล้วไปถึงเบิงหัวค่ำนี่เนาะพี่น้องเนาะบอลหนูกับเป็นคนพาน้องอาอายไปเป็นแขกรับเชิญของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็ได้ถ่ายคลิปนี่ค่ะไปถึงแล้วบอลหนูก็เลยถ่ายคลิปเนาะฝนก็ตกนี่ครูชิจังก็ลงมารับนะคะขออนุญา
อย่างไง
ตทางเพจบอสนุหมอลำเสียงวิหกเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะอันนี้น้องอายไปฮอดแล้ว
สบายดีนะครับ
สบายดีครับโบราณสบายดี
ครูชินจังลงมารับ
สบายดีครับเดี๋ยวที่บ้านขึ้นไปครับ
นี่ น้องอาไอข้าในลงรถอยู่
เออ
ใช่ล่ะ
วันฝนตกผมอยู่ใต้ห้างนี่มัน
ก็เลยคิดเลยว่าฝนเดือดค่ะ
น้ำย่อยปกๆลงมาเสร็จ
นี่น้องอายมาแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้มีเยอะมากเลยเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยเขามาแจกกันเมื่อวานเนี้ย
เขามาแจก
พี่ปอดขาไปไหน
อันนี้พ่อที่พ่อเป็นอย่างที่พ่อเป็น
ทุบดา
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยพี่ภูมาหาบแล้วพูดอ่ะ
มีเด้อมีเด้อ
เออ
บอดบิ๊ก
อยู่ใต้ห้างนี่มันฝนตกยังเอาไม่แขกยังบอก
เพิ่นว่าเป็นฝนตก
ใต้ห้างนี่มันฝนตกเอาไม่แขกไปที่นี่
เพิ่นเลยแล่ดอกหอมมาให้แต่อยู่เดี๋ยวมาตก
งานมากเลยราชการครับ เมืองในกรจากบ้านอาจจะมาเปียกตัวถ่วม
เอ้า
ตั้งแต่รถเดียวกับมาที่เขาขายว่าฝนเศร้าแหม
ย้อนคอยบอก
แม่น
ว้ายน่ากลัวชิบหาย
นี่ เบิ่งบ่แจ้งแต่สิบ่แจ้งแห้งเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอาอีหลีดิคอยเล่น
เอา ถือไปนะพี่นุ่ม
คอยเล่นนั่นคอยเล่นไก่มากคือกัน
ลูกสาวมาแล้วมาจากจังหวัดไหนนี่
มาจากอุดร
อุดรใช่ไหม
จ้ะอันนี้มาจากขอนแก่นค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาบ้านอยู่ขอนแก่น
ไปไหนมาเมื่อคืน
อะไรนะผมคืนนอนกินตะบะหุ่งฉี่แตก
อ๋อ เมื่อคืนย่าหนูนอนไหมลูก
เอ้ย
นานไม่ได้นอนเมื่อคืนไม่ได้อยู่บ้านด้วย
เอ้ ย ปกติยักษ์ก็เป็นคนอยู่บ้านมอมอแม่แม่ใช่ไหม
เศร้าเศร้า หมดเสีย
ย่าจะไปตะวันแดง
นะ
<laughs>
เด็กหน่อยตัวเด็กหน่อยบอกเขาตัวเขาเอาความจริง
อุ้ยแล้วก็
มือนี้มีช่องพิเศษนะครับผมน้องอาอายหมอว่าเตรียมมาให้แล้วอลังการทางเครื่อง800ชีวิตมือนี้
นี่ นั่นสิ นี่
ป๊าด
เบิร์ดขอนแก่นเลยเนี่ย
ปาด
อลังการ
ตะไอผู้ใดไม่เป็นผู้ใดมีข้าวมาเต้นนี่คือป่วยโอยเลย
แม่นบอ
มาเต้นให้อาผู้เดียวมือนี้
โคโยตีโคโยเตอร์มาเบิด
บอ
ตี
อันนั้นนะมันดูปากพวกไฟครับ
โอ้ยบอกคุณบ่าวโหดเอาไปยินข่าวว่าถึงนี้บ่าวโหดขอนแก่น
ฉันเนี่ยสาขาขอนแก่นก็รอเป็นสมาชิก
ไปด้วยลูกค้ารายแรก ลูกค้ารายแรกเลย
ไปเตรียมบ้านให้แล้วบ้านพี่เดี๋ยวไปให้แล้ว
ไปตอบที่หนึ่งมูไปตอบ
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเปิดโพสต์ที่พ่อนกที่ได้พูดถึงน้องอายไปเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะโพสต์นี้ เนี่ยค่ะ พ่อนกออกมาโพสต์เลยค่ะบอกว่าพี่น้องบ้านโตเกียวครับฝากเบิงแย่งอีหลาหน่อยอาอายในเด้อครับมื้อนี้พ่อจ๋าบ่ได้ไปญานุพาไปฝากพี่น้องแม่แม่เมตตาอีหลาน้อยอีกจักผู้หนึ่งด้วยครับแฟนๆบ้านเสียงมีหกเฮ้าอย่าลืมตามอีหลาไปหลายๆเด้อครับนี่ไงพ่อนกฝากแล้วก็อยากบอกทุกคนอยากบอกแฟนคลับว่าฝากอยากบอกแฟนคลับทางบ้านโตเกียวมิวสิกว่าฝากอีหลาหน่อยอาอายสักคนแน่เนี่ยแล้วบอสบิ๊กเข้ามาตอบพ่อจ๋าแบบนี้ค่ะ จะดูแลอย่างดีจ้านี่ไง เฟซส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ค่ะบอสบิ๊กนี่ เพิ่นเขามาตอบแล้วว่าจะดูแลเป็นอย่างดีจ้า ทางแฟนคลับอีหลากะบอกว่าขอบคุณน้องบิ๊กหลายๆที่ดูแลอีหลาอย่างดีน่ารักนี่ไง รอชมนะคะ ไลฟ์ตอนไหนสิเขากลุ่มกะเขากลุ่มยังท่านอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ากว่าเขาจะตอนช่วงแรกนะเขาจะไลฟ์กลุ่มเปิดก่อนก็จะโฆษณาก็จะมีสปอนเซอร์ โฆษณาสินค้าของสปอนเซอร์แล้วก็ร้องเพลงในช่วงแรกๆก็จะไลฟ์ในค่ายเพลงโตเกียวแบบเปิดก่อนแล้วทีนี้ก็จะมีสำหรับกลุ่มปิดที่ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปเขาก็จะโชว์จะอะไรมีแขกรับเชิญมาก็จะอยู่ในช่วงกลุ่มปิดซื้อเข้าไปได้เลยค่ะในบัตรราคา129 บาทเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว ไอ้คู่ชินจังก็มาคอมเมนต์ว่าบ่ต้องห่วงเด้ออีพออีหลาหูจักความคือหยังนี่ รอหน้าจอแล้วค่ะ ไปทุกที่เพราะคำว่ารัก FC ว่าค่ะพี่น้องรักอีหลาหน่อยอาอายรักโตเกียวมิวสิกนี่ย่าตามไปให้กำลังใจหลานย่าอยู่จ้า นี่ไงคะ แล้วไปดูตอนนี้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตอนนี้เขาก็1 ทุ่มแล้วเนาะ1 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีโชว์พิเศษแล้วก็เพิ่นก็ได้เตรียมโชว์พิเศษไว้ให้น้องอาอายนำมื้อนี้อลังการว้าวสุดโชว์ทุ่มทุนสร้าง EP ที่ 20 เพลงล่องมูล นี่ไง เพิ่นทุ่มทุนสร้างอีหลีได้พี่น้องบอสบิ๊ก อันนี้ก็คือช่วงน้องอาอายมาเนาะ
แห้งแห่กันตัว
ไลฟ์สดตอนบอสบิ๊ก
บ้านนี้ของการแจกก็บอก
นี่
วันนี้จะโชว์ทั้งหมดรอบแพ้
นี่ไงเพิ่นก็ได้โชว์เพิ่นก็ได้เตรียมตอนนี้ค่ะ ก็เตรียมการ เตรียมจะโชว์ให้พี่น้องเบิงรับรองบ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับแต่ละ EP แล้วก็มื้อนี้กะมีน้องอาอายไปรับเชิญพิเศษ บอสบิ๊กว่าป๊าดเตรียมไว้ให้แดนเซอร์800ชีวิตเพิ่นว่า โอ้โห สุดอลังการงานสร้างจริงๆสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสำหรับโชว์ในครั้งนี้ค่ะพี่น้อง รอดูในกลุ่มปิดเลยว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษ แล้วก็เขาไปให้กำลังใจน้องอาอายได้หลายด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง น้องอาอายเสียงเจ้าเจ้าน่ารักน่ารักเข้าไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ แล้วกับมื้อนี้น้องตื่นเต้นแห้งว่าสัตว์เพราะว่าเป็นคือน้องได้ไปรับเชิญค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่กำลังมีกระแสดังแห้ง งานนี้ล้น กระแสดังตั้งแต่แดนเซอร์ นักร้องแต่ละคนก็คือปังทุกคนแล้วแฟนคลับก็เรียกร้องอยากให้น้องอาอายไปร้องคู่กับน้องซีแกมด้วยค่ะ รอชมค่ะคืนนี้ ในกลุ่มปิดรอเบิ่งเลยค่ะว่าน้องอายจะได้ร้องคู่กับน้องซีแกมบอเข้ากลุ่มไปได้หลายได้อจ้าพี่น้องยังทันอยู่ค่ะอาสำหรับคลิปนี้สาวกูก็ขออัปเดตไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ